อยู่มุมนี้ค่ะ นี่ ออกมาแล้วสองหน่อนะคะ
ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อยอยากถ่าย
ขอเปิดแฟลชหน่อย มีสองหน่อนะคะ มีไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ ดกมากๆเลย คุณแม่ก็ห่วงน้องมากเลย น่ารักมากๆเลย น่ารักมากๆเลย จ๊ะเอ๋ <laughs> ห่วงมาก โอ้ แงะ น้องฉก <laughs>